สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้จะพามาอัปเดตบ่อหอยอีกนะครับ ตอนนี้เป็นบ่อเชอรี่สีทองนะครับตอนนี้ ตอนเช้าๆครับ กำลังโตครับ ชุดนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์ได้แล้วครับตัวนี้ มีทั้งหมดอยู่แปดร้อยตัวครับ ครับ เก็บไข่ไป ประมาณสามรอบแล้วครับ ตัวนี้ แต่ไข่ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ ยังไข่เล็กอยู่เพราะว่า น้องเขาตัวเล็กนะครับ นะครับ กำลังสวยๆเลย มีทำน้ำตกให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น ฟอกอากาศในตัวขึ้นไข่ บนขอนไม้ก็มีครับ ไข่ผักตบแต่ไข่ไม่เยอะ ไข่บนโตครับ ตอนนี้ก็ เป็นที่พักลูกหอยของเรานะครับ ทำน้ำตก เป็นฟักตัวตัวอ่อนนะครับ ลูกหอยทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย กำลังโตเลยครับ เรา เราพักไว้ ตรงนี้นะครับนี่อนุบาลไว้ตรงนี้ นี่ครับหอยลูกหอย เยอะเลยแล้วเราก็ค่อยเอาออกมาข้างนอกนะครับ ตัวนี้เป็นเชอรี่สนิมนะครับบ่อนี้ นี่ครับ มียังไม่เยอะนะครับตัวนี้เชอรี่สนิม เก็บมาจากธรรมชาตินะครับตัวนี้ นี่ ดำๆไว้ โอเคครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ